อันนี้ล่ะค่ะพี่น้องผลงานนะคะ ผลงานนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะค่ะเฮาย่างเข้ามาเนาะค่ะเนาะนี่นะคะได้กะครึ่งกะตาเนาะค่ะกะโอเคแล้วเนาะค่ะเนาะนะคะอ่าเดี๋ยวเฮากะสินะคะย่างนะคะรุ่นต่อไปเนาะค่ะว่าสิเฮาสิได้เต็มกะตาบ่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะป่าอื่นๆสิมีบ่ค่ะเดี๋ยวตามพี่วีมาเลยค่ะ มื้อนี้มาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องนะคะเบิ่งบรรยากาศด้วยค่ะพี่น้อง หมอกลงเต็มหนึ่งนะคะ คนหลายหลายพี่น้อง เงือดอีหลีนี่ยังวะ นะคะ อันไปข้างหน้าเขาเจ้าก็มานะคะ ดีเฮามีที่จอดรถเหลือหมองสุดท้ายพอดีค่ะ นะคะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะว่ามื้อนี้สิมีเห็ดบ่เนาะค่ะเนาะ นะคะ ตามตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ดอกแรกของปีพี่น้อง อุ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องพี่น้องเบิ่งเนี่ย ปาดงาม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 อีหลีพี่น้องเบิ่งเนี่ย งาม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 โอ้ยสะอ่อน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 พี่น้อง นะคะนี่ เอ้ยดอกแรกของปี <laughs> ดีใจดีใจ แต่ว่าคนหลายหลายพี่น้องปลากะหกหกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว เบิ่ง อันนี้โอ้ยอันนี้กระรอกมันกินเนาะค่ะเนาะนี่แต่เสียดายดอกตุ่มๆอยู่นะก็แบ่งกันกินเนาะค่ะเนาะ นะคะสิมีแมงมากินพร้อม เฮ้ยดีดอกหนึ่งดอกหนึ่งพี่น้องดอกหนึ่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 งอุ้ยกำลังงามกำลังงามเบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ ถ้ามันเกิดน้ำมองนี่จังสีเด้อค่ะนี่ ต้นมอดนี่น้อยนี่ขึ้นมานี่ดอกมันสิงามพี่น้องโอ้ยดีใจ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  ดอกที่สองพี่น้อง งามพี่น้องงาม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 โอ้ยถึกใจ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  เดี๋ยวได้อีกสองสามดอกกับพ่อแกงแล้วพี่น้องโอ้ยดีใจดีใจดีใจพี่น้องเบิ่งเนี่ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยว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 ลุ้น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  ดีนะคะนี่ยังมาพออยู่นี่พี่น้องนี่ นะคะนี่อุ้ยนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นะคะ อาจสิบหลายคือทั้งสวีเดนเพิ่นนะคะ แต่ว่าเขาก็ดีใจตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะเด้อมือหนึ่งก็ถือกล้องนะคะมือหนึ่งก็ถือ นะคะ ถือมีดน้ำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาเห็ดเอ้ยนะ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งก็ถือมีดน้ำเด้อพี่น้องนะคะ ขอโทษขอโทษค่ะ อาจสิ ได้ภาพบ่ค่อยงามนะโอ้ยเสียดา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 ย โอเคอยู่นะพี่น้องเนาะเบิ่งแน่โอ้ย ดีใจดีใจดีใจ อุ้ยนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งพี่น้องพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้องพี่น้อง โอ้ยดีใจ ดีใจดีใจโอ้ยดอกนี้ดอกนี้งามค่ะพี่น้องมึงไง งามนะคะเนาะถ้าขึ้นกับหญ้าแบบนี้พี่น้องนี่ถ้าหญ้ายังหนาจังสีบ่แห้งโอ้ยเขาดอกงามงามเด้อพี่น้อง นะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล้องก็บ่ค่อยเห็นนะ โอ้ยดีใจดีใจ ถ้ายามเขาออกด้วยพี่น้องนะคะ เขาก็สิออกเป็นแบบจุ่มๆแบบนี้แหละพี่น้องนะคะ โอ้ยเบิ่งในหญ้ามันหนาหลายนะคะนี่นะคะ ปกติเราเฮาก็สิหาอ้อมนะคะอ้อมเบิ้งไปเลยเนาะค่ะเนาะนะคะยามเขาออกนะคะพี่น้องเดี๋ยว ป่ามันหกเนาะค่ะ ปีนี้ป่าหกหกค่ะหกแห้งอ่ะก็ยังดีเนาะค่ะเนาะยังมีให้เฮาเห็นได้เก็บเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปค่ะลุ้นกันต่อไปค่ะ เห็นอีกแล้วพี่น้องเบิ่งแน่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 พี่น้อง เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น <laughs> ชาติอื่นเพิ่นมาหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยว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 หาเก็บก่อน เห็นอันเพิ่นหนึ่งพูนอยู่ข้างเทิงพุ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังย่างหาเก็บอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังออกหาหมูมันก่อนหาหมูมันก่อนอยู่บ่มีหมู ปกติสิบ่ออกดอกเดียวโคโลได้พี่น้อง เขาสิออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างกายพี่น้องย่างกายเบิ่งแน่ <laughs> นี่ดอกแบบนี้แต่สิแสบด้วยพี่น้องสิบอกด้วยค่ะนี่นะคะยามเขาออกมาหนึ่งเด้อค่ะล่างแล้วหนึ่งนี่โอ้ยหอมห้วยห้วยเป็นปานบัตเตอร์เด้อค่ะพี่น้องนี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ยโอ้ยไก่สิได้พ่อแกงแล้วพี่น้องนะคะโอ้ยสะออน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 มีแต่ดอกงามๆค่ะมีแต่ดอกงามๆเห็ดเพิ่งออกนะคะพี่น้องกำลังดอกงามๆเลย โอ้ยเสียดายเสียดายป่าหกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ต้องเบิ่งหาดีๆย่างซ่าๆเด้อค่ะนี่เห็นอีกแล้วพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องพี่น้องนี่ดอกใหญ่สุดสุดเลยเบิ่งแน่พี่น้องโอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่สะออนสะออน <laughs> โอเคเนาะค่ะเนาะนี่ดอกกระสีกันก็คือต้นไม้นี่แหละค่ะเนาะนะคะเบิ่งแน่เบิ่งนะคะเนาะออกสีน้ำตาลนะคะ นี่โดนนอนนอนจอกินนี่กำลังแสบเลยค่ะนี่กำลังแสบเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะเอาเดี๋ยวเฮาสิหาหมูรุ่นหมูต่อไปรุ่นหมูรุ่นหมูมันนะคะ ปกติเราสิมีมาเป็นหมูเนาะคะเป็นหมูเป็นฝูงเนาะค่ะเนาะ Hi. Yeah, not too bad, not too bad. Any luck? <laughs>
But it's still not a lot.
Not a lot, and
No,
uh, the mushroom not a lot, but people, many people, isn't it?
still, I think it's still too early. Yes.
This morning I couldn't believe that can't.
I just come for a couple of minutes, you know, and
Mm-hmm.
I say I just have a look, but not really enough uh, from the forest for the moment. Maybe something about one or two weeks more.
Yeah, but next two weeks you mean?
Yes.
Yeah, properly, yeah.
But now it's nice because they have the fog,
Yeah.
and should be one or two weeks and will be nice.
Yeah, I guess so. พอไทบ้านอื่นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามันก็ยังบ่ออกหลายคิดว่าสองอาทิตย์ข้างหน้าว่าซั่นเฮาบ่รู้ล่ะนะคะขอให้ได้พ่อแกงมื้อนี้นะเฮาได้พ่อแกงเฮาก็โอเคแล้วนะคะมื้อนี้นะคะมาลุ้นกันต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดอกแบบนี้เด้อพี่น้องนี่แห้งแซ่บเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยนะถ้าได้ดอกแบบนี้เด้อสุดยอดเลยค่ะนี่นะคะ กินดอกละค่ำเลยพี่น้องนี่นะคะดอกละค่ำอีหลีนะคะนี่ ดอกตูมน้อยๆเนาะค่ะเนาะ อ่าฮะต่อไปมีบ่มีหมูวะ <laughs> หาแต่หมูได้อพี่น้องแต่เก่านี่มันหกหลายเปิดหาเอาพี่น้องเดี๋ยวหาใหม่มาเคลียร์เดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วมึงเนี่ยเบิ่งเนี่ยหกบ่พี่น้อง เนี่ย คือตาดีอยู่ล่ะ <laughs> ดอกก็จึงเป็นสีเดียวกันนะคะ ดอกเพิ่นก็สีเดียวกันกับหญ้าคักเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่ละพี่น้องนะคะนี่ ดอกแบบนี้ละค่ะนี่ แซ่บนี่แกงนี่หอมหวานเลยละค่ะ เห็ดเนาะค่ะพี่น้องเขาเกิดเร็วเขาก็เฒ่าเร็วเนาะค่ะเนาะ ถ้าผ่านไปแค่มือสองมือนี่เขาก็เฒ่าแล้วนะคะเนาะ ดอกน้อยๆนะคะเห็ดทั้งเฮ้านะคะสิเป็นเร็วเต็มหมอง นี่ แต่ว่าเขาชอบด้วยค่ะดอกแบบนี้ พี่วินี่แกงกันมองละดอกเลยบ่แม่น <laughs> กินข้ามละดอกเลยพี่น้องนี่นะคะ โอเคค่ะโอเคอ่าหาหมูต่อไปเนาะค่ะเนาะ ข้างล่างนี่ โดนกระลอกกินเนาะค่ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่งามเลยเด้อค่ะ เกือบเหยียบพี่น้องบ้างเนี่ย <laughs> ดอกงามงามพี่น้องบ้างเนี่ยเกือบเหยียบเขาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยขึ้นอยู่หมองหอกหลาย <laughs> ขึ้นอยู่ห้องนกหลายมึงนี่พี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ยโอ้ยเนาะ ได้เคลียร์หาเอาพี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่พี่น้องนะโดนคนเตะนะคะนี่กำลังงามๆอยู่นะคะแต่ว่าโดนคนเตะ <laughs> หรือว่ากระรอกนะคะนี่กินเขาเบิ่งเนี่ยนะคะนี่ดอกกำลังตูมสวยเลย โอ้ยเดี๋ยวนึกถึงทางสวีเดนเขาเจ้าเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ที่เขาเจ้าแปน ของเฮาหกหักเนาะค่ะเนาะ ของเฮาได้ได้เคลียร์หา <laughs> ก็ว่าสันสิย่างเหยียบเนาะค่ะพี่น้องมีอีกวอนะคะ หม่องนี้ได้สามดอกนะคะสามดอกงามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าบ่เมียนโอ้ยเห็นใหม่ดีกว่า โอเค เห็ดอีหยังนี่คืองามแต่พี่น้องงามงามมึงเนี่ย เห็ดผีเบื่อป่ะ คือมันงามแต่เห็ดผีเบื่อ คิดว่านะคะเนาะบ่กล้าเอา อ่านี่เห็นแล้ว โอ้ย ดอกงามงามพี่น้องนะคะเนี่ยโดนแมงกินขาเขาในสิหวานเห็นบ่พี่น้องย้อนว่าขาเขาหวานแล้วเขาสิโดนแทะก่อนนะคะเนาะ โดนแทะจากกระรอกกระแตว่าไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องจากตัวน้อนตัวทากเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแน่นะคะ สวยงามสวยงามเลยนะคะนี่ดอกหนานะคะนะ พออีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยน่าสะอ่อนพี่น้องนะคะ เป็นมือแรกนะคะพี่น้องนะคะ มาพอก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ นี่มากมากนี่กำลังนะคะ นี่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ นี่กำลังเลยพี่น้อง กำลังแสบเลยสังเกตเบิ่งนะมีต้นเฟิร์นต้นมอดนี่ต้นมอดอยู่ข้างข้างล่างนี่เขาสีดอกงามนะคะ ดอกหอมดอกสวยเลยพี่น้องนะคะ นี่นะคะเบิ่งแน่นะคะมือนี้มองนี้ได้สี่ดอกจุ่มอยู่น้ำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะโอ้ยย่างครั้งแรกแล้วก็เมื่อยแล้วพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะนะคะพี่น้องนะคะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะอยู่ป่าเห็ดเนาะค่ะเนาะนะคะอ่ะได้ข่าวค่ะได้ข่าวว่าเห็ดออกนะคะพี่น้องนะคะ เพื่อนเพื่อนบอกว่ามาเก็บมันออกแล้วเห็นซิปดอกว่าสันนะคะอาทิตย์ที่แล้วนะคะเฮากันเลยเออเฮาบ่รอแล้วค่ะบ่รอนะคะมื้อนี้ก็เป็นมื้อหยุดนำเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยเข้ามานะคะ เป็นการมาเก็บแล้วก็ได้เห็ดครั้งแรกนะครั้งแรกครั้งแรกพี่น้องนะคะ ก็เลยเมื่อยรู้สึกก็เมื่อยที่เขามาในข้างในนี่เพราะว่าเป็นอย่างพี่น้องนะคะ เพราะว่าไอ้ ป่าโฮกค่ะป่ายังหกอยู่เนาะค่ะเนาะดินก็ยังบ่เปียกปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุดนะคะก็คือเห็ดเนี้ยมันออกอยู่มีต้นมอดอยู่ข้างล่างนี่มันสีงามนะคะเฮานึกถึงแต่เห็ดอ่าของไอ้สวีเดนซุมเพิ่นเนาะค่ะเนาะโอ้ยที่มันสะอ่อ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 นเขาเจ้านะคะเนาะป่าเขาเจ้าแป้นเออเติร์ดอยู่แต่ว่าของเฮาบ่แม่นค่ะหกหลายนะคะ สังเกตเบิ่งนะคะอยู่ข้างหลังพี่วีนี่หกหลายโอ้ยบ่ได้กินกาแฟค่ะมื้อเช้านี่ฟ้าวหลายเนาะค่ะเนาะ พกกาแฟมานำนะคะทั้งน้ำทั้งกาแฟนะคะมันนี่กาวว่าสิมายังเต็มที่เลยภาพแบบว่าให้จุใจเลยเนาะค่ะเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเดี๋ยวอ่าก็เลยถือถือโอกาสพักพักในจักนิดหน่อยเนาะค่ะตอนนี้อ้าวจักโมงแล้วเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งว่าเฮานี่มาได้จักโมงนะคะ มาจักโมงแล้วนะคะแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ อืม โอ้ยแสบแสบพี่น้อง หิว <laughs> หิวน้ำ นี่แหละค่ะคันฝ่าวมันค่ะเนาะเก็บความร้อนได้โดนเลยนะคะเด้อนี่ นะคะ อุ่นได้เบิดมือเลย อ่าเฮาก็มีน้ำพร้อมอย่าลืมเด้อค่ะเด้อนะคะเฮาเข้ามาป่านี่แบบว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิเกิดหยังขึ้นเนาะค่ะเนาะ อาจสิว่าเห็ดหลายๆจังซี่เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าเห็ดหลายเฮาก็ต้องใช้เวลาโดดในป่านะคะ การย่างมันใช้เป็นการออกกำลังกายนะคะแล้วก็โดยเฉพาะย่างในพื้นที่ที่มีหญ้าสูงๆยกขานี่แข็งตลอดเวลาเลยนะคะเนาะก็สิเมื่อยหลายก็อย่าลืมนะคะพกน้ำพกทาขึ้นมาเด้อค่ะเด้อนะคะเดี๋ยวมานำเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่เนาะค่ะเดี๋ยว เสียมาอวดนะคะนี่อวด ถึงเวลาอวดนะคะเนาะ ครั้งแรกพี่น้อง <laughs> ครั้งแรก ครั้งแรกได้เห็นนะคะเพราะเคยคิดว่าขาดคิดเนาะค่ะเนาะดีใจได้หลายพี่น้องดีใจดีใจดีใจนะคะเอามาให้ชมเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งเวลานี่พี่วีมานี่อ่ะ ใส่เวลาเอ่อมาจากโมงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เฮาพีวีมาถึงนี่ประมาณแปดโมงแปดโมงสามสิบห้าเนาะค่ะเนาะตอนนี้เวลานี้ประมาณเท่าไหร่แล้วนะคะเอ่อเก้าโมงห้าสิบสี่อืมแปดโมงครับเก้าโมงครึ่งโอ้กตีไปชั่วโมงชั่วโมงสี่ครึ่งเนาะค่ะเนาะชั่วโมงเกือบเกือบครึ่งนะคะเฮาได้นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะนี่พักผ่อนนะคะดื่มชากาแฟไปก่อนเนาะค่ะเนาะนะคะเดี๋ยวพีวีกะสินะคะเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งภาพบรรยากาศอีกเนาะค่ะเนาะนะคะมื้อนี้ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะขอนั่งกินน้ำดื่มกาแฟไปก่อนเนาะพักเมื่อยจักหน่อยๆโอ้ยเนาะเบาเบาก็คิดคำเบาก็สิบอกเนาะค่ะเนาะนะคะเดี๋ยวเฮาสิไปรุ่นต่ออีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายังมีปลาอีกหลายนะคะหลาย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 ร้อยไร่พันไร่เลยนะคะเด้อนะคะมื้อนี้เฮาจัดเต็มเพราะว่าอากาศก็ดีนำนะคะพี่น้องเดี๋ยวค่อยพ้อกันตอนต่อไปค่ะพี่น้อง